สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่ายุค2000นะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ได้พบเจอกับเพื่อนผมนะครับตั้งแต่สมัยปวช
ครับ
ก็หลายปีแล้วนะก็10 กว่าปี
10 ปี
สวัสดีครับคุณปอม
สวัสดีครับพี่
คุณก็พาผมตลกตลอดเลย ก็แนะนำให้ผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับผมปอมนะครับ
เอาเรียนที่ไหนมาครับ
เรียนที่ เอาตั้งแต่ตอนไหน
เอามัธยมดีกว่า
มัธยมเรียนอยู่เบญจมราชาลัยครับ
บล
บล ใช่
บลนี่อยู่แถวไหนนะบล
อยู่ อยู่แถว คลองสามวา
อ๋อ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆสายไหม
อืม
ใช่อยู่ในหลืบอ่ะอยู่ในป่า
อืมอันนี้คือมีวีรกรรมอะไรนะครับตอนมัธยม
โอ้โหมัธยม
หมายถึง
มัธยมเหรอมัธยมเป็นเด็กเรียนนะดิ
เด็กเรียน
แต่ส่วนมาก มีแต่คนรังแก
<laughs>
เพราะว่า ตอนอยู่เรียนอยู่มัธยม แก๊งนี่มีแต่หน้าตาดีไง ใครๆก็อิจฉา
สาวเยอะ
สาวเยอะ
เจ้าชู้ เจ้าชู้เปล่าถามก่อน
ไม่อะ
แต่ผมรู้จ
<laughs> ไม่เหลือั
กคุณนี่คุณเจ้าชู้มากเลยนะ
ไม่มีมันก็ต้องมีบ้างแหละ
อ้าวแล้วพอจบม.ต้นแล้วไปต่อที่ไหนต่อครับ
จบมต้นแล้วไปต่อที่ บึงใหญ่ครับ
เทคนิคการ
ใช่
แล้วคุณรู้จักเทคนิคการได้ไงในเมื่อคุณอยู่แถวสามวาก็อยู่ใกล้ กับมินโป
มีโควต้า
อ๋อ
มีโควต้าเรียน
เขาไปที่โรงเรียนนะครับ
ใช่ไม่ต้องสอบ ใช่
ก็เทคนิคการทำให้ผมกับคุณได้เจอกัน
ใช่ครับ
บันเทิงเลยพอรู้จักกันบันเทิงเลย
ลุงลิงเลย
เรียนไม่จบเลย
อืม
เรียนได้กี่ปีอะเทคนิคการ
เรียนได้เรียนเกือบ3 ปีเรียนได้3 ปีเอ้ยสอง
ขึ้นปีสาม
ขึ้นปีสามแล้ว
โดนทาย
โดนทาย
ติดหญิง
อืมไม่ <laughs> ไม่ใช่ครับเพราะว่าไม่ตั้งใจเรียน
ไม่เชื่อ
จริง
ไม่เชื่อ ผมอยู่กับคุณมาผมรู้
อ๋อ
เหมือนมาเขาเลยนะ
อืม ไม่ได้มาเรียน
ใช่ใช่ใช่
ใช่นอนติดเนี่ยนอนกลับบ้านกลับบ้านเย็นกลับบ้านมืด
อืม
แล้วก็เช้าไม่มาเรียนก็เรียนไม่ทันเพื่อน
นะ
เพราะว่าที่นี่มันเรียนจริงๆอ่ะ อืม
เรียน
มันต้องเรียน
มันรัฐบาลไง
ใช่
ส่วนมากก็มาโตบ้านเพื่อน
อืม
มั่วสุมบ้านเพื่อน
อ่า ครับอืมใช่ก็ใช่อ่ะ
แล้วพอไม่จบเทคนิคการแล้ว คุณปอมไปต่อที่ไหนต่อครับเนี่ย
อ๋อก็เนี่ย มาต่อที่นี่ครับ มินโปครับ
อ๋อไม่ได้เทคนิคมินใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ แต่ว่า
ชื่อ คล้ายกันชื่อคล้ายกัน
ชื่อคล้ายกันใช่ มาเรียนก็เทียบโอนมา เทียบโอนเรียนธรรมดาก่อนไปเรียนเก็บก่อน
อืม ก็คือ ไปเรียนปวช3ของที่มินโป
ใช่
อ๋อเรียนเก็บ
ก็ ไม่ก็เรียน เหมือนกับเรียนปีสองก่อน คือปีหนึ่งอะเทียบโอนได้เต็มหมดแต่ปีสองเทียบไม่หมด
อ๋อ
ต้องมาไล่เก็บตอนเช้า
อ๋อ
ที่เกรดไม่มีอ่าครับ
อืม เรียนภาคเช้าได้กี่ปีอะครับ
เรียนภาคเช้าเนี่ยปีหนึ่งแล้วก็มาต่อภาคค่ำอีก
ภาคค่ำก็คือตอนปวช3
ใช่
อืมแล้วถ้าเรื่องวีรกรรมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะภาคค่ำนะ
โอ้โห
โคตรเถื่อนเลย
ตอนเรียนก็ เถื่อนจริงอะยุคนั้นใช่ยุคอะไรนะ90
เออใช่ 2000
อ้าวเหรอ
เนี่ยคุณเงี้ยเนี่ย90เรายังไม่เกิดเลยมั้ง
อ๋อ โอเคใช่ใช่
แล้วตอนเรียนภาคค่ำนี่เดินทางยังไงอ่ะ
ตอนเรียนภาคค่ำเหรอมอไซค์ครับ
อืม
แล้วผม
มันยุคเรามอไซค์
มันแก๊งมอไซค์
ไม่ยุคเรามันมอไซค์ด้วยแหละ
ใช่ใช่
รถเมล์น้อย
รถเมล์น้อยใช่
รถเมล์น้อย
แต่ก็มีไปนะมีพักเช้าใช่พักเช้านั่งรถเมล์แต่พักค่ำส่วนมากจะนั่งไอ้ขี่มอไซค์
อ่า นั่ง ตอนภาคเช้าผมก็เคยเจอเนาะตอนคุณเข้าตลาด
อ่าครับใช่
นั่งนั่งนั่งสองแถวคลองเจ๊ก ใช่ไหมสองแถวใหญ่
สองแถวใหญ่สองแถวตืดก็ได้
เออสองแถว
อืม
โอ้ช่วงนั้นกำลังบูมเลยตืดๆเลย
บูมเลยใช่ต้องโยกด้วย ครับ
เด็กแว้นเอ้ยไม่ใช่
เด็กช่าง
อืม รอเด็กช่าง
อ๋อเด็กช่าง
เด็กช่างฮิตฮิตไปบางแสน
อ๋อใช่นะ
เออบางแสนน้ำตก
อ่าใช่ใช่น้ำตกนางรอง
อืม อืมแล้วก็ไปเต้นอยู่หลังรถอ่ะ
อ่าใช่อืมโหต้องใช่แต่ยุคนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มี
ยุคนี้เป็นรถกระบะพ่อแม่ซื้อให้
เออมัน ความเจริญไงมัน
อ๋อใช่
เงินหาง่ายขึ้น
ใช่
ข้าวของยังแพงเลย
อืมใช่อืม
นะ อืม
อืม
แล้ว จะพาขำตลอดเลยไม่แล้วผมอยากรู้ตอนคุณเรียนภาคค่ำอ่ะเออผมอยากรู้วีรกรรมคือแบบ เพราะว่ามีโปรภาคค่ำนี่คือแบบฟรีสไตล์เรื่องการแต่งตัวนะ
ใช่ไว้ผมยาวปาบา
อืม อืมเพราะผมมีรูปคุณอยู่ตอนเรียนภาคค่ำอ่ะ
อ่า
อืมคือแบบเฟี้ยวเลยอ่ะทำให้ผมช่วงนึงอยากจะไปเรียนกับคุณด้วย
จริงอ่ะแล้วไม่มา
เออพ่อไม่ให้ไป
มันเถื่อนใช่ไหม
เออมันเถื่อนแล้ว
อ๋อ อืมมันดูเกเรนะ
พ่อแม่เขาก็เป็นห่วงเรื่องไอ้นี่เพราะว่าช่วงนั้นคือแบบ
อ่าใช่ใช่ อืม
โอ้มันยุคนั้นคือแบบมีดปืนถึงอ่ะ
ใช่
แล้วมันขับมอไซค์ยิงประกบเลยอะไรอย่างเงี้ยมัน
โอ้สมัยก่อนมันเถื่อนจริงก็คือใส่หมวกกันน็อกเนี่ย
เออ เต็มใบไม่ได้
ถ้า เต็มใบไม่ได้
เออถ้าเต็มใบนี่คือ
ถ้าเต็มใบรู้เรื่อง
เข้าไปเช็คเลยอ่ะ
ไม่เข้าไปเช็คถ้าไม่โดนเช็คก็โดนยิงเลยมีสองอย่าง
เออใช่
เหมือนเอาชีวิตไปแขวนอ่ะ นะ
คือแบบช่วงนั้นคือใครใส่เต็มใบขับมอไซค์นี่คือแบบต้องเล็งไว้ก่อนแล้วว่าเอ้ยเด็กเด็กเด็กช่างแน่นอนอ่ะแต่ขอเช็คไว้ก่อน
เรียนไหน เด็กที่ไหนใช่ ใช่
แล้วดูการแต่งตัวอีกเนาะช่วงนั้นอ่ะ
ใช่โอ้โหคือกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเสื้อต้องเสื้อใส่เสื้อคลุมนะใส่เสื้อพวกเสื้อพิซซ่าเสื้อ KFC เนี่ยรู้เรื่องรู้เรื่องเลย
อืม อ่านะใช่ อืม เป็นยุคยุคหนึ่งนะที่แบบว่าการแต่งตัวแม่งจะเป็นอย่างนั้นเลยเนาะ
อืม จะรู้เลยว่า
อืมดูออกเลยเนาะ
คือเด็กช่าง
ใช่
อ่า
แล้วช่วงนั้นคือ โรงเรียนแถวรามอินทรายังไม่ปิดด้วยเนาะ
ยังครับ
เออ
อ๋อ เทคโนดุสิต
อ่าอ่า
ใช่
เขายังไม่ปิดแล้วเขาช่วงนั้นเขาแรงด้วยโอ้โหเขาแรงมาก
ใช่โหแรงจัดเลยอะ
คือแรงแรงเลยแหละ
อืมยุคนั้นนี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โห แรงแทบทุกโรงเรียน
อืมภาคค่ำมันเนาะ
ใช่ พักค่ำแรงหมด
อืม
ร้อนร้อนเลยอ่ะใช่
ใช่ ก็
อ่าที่ไหนนะ
เทคโน
มีเทคโนโลยี
เทคโนอังกฤษ
เทคโนโลยีดุสิต
ช่างอูด
การเมืองใหญ่ช่างอุดหัวหมาก
ช่างอูด ใช่
ใช่
ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่ๆสถาบันที่เอ่ยมานะครับขออนุญาตครับ
เออ
ก็นั่นแหละ โหแรงหมดเลยช่วงนั้นน่ะ
ใช่
ตลาดมินแต่ก่อนยุคก่อนๆเข้าได้แล้วแต่พอยุคพวกเรามันโหเข้าไม่ได้เลยนะ
ใช่
คือเข้าไปนี่คือแบบสุ่มสี่สุ่มห้านี่โดนรับหลังเลยอ่ะ
ไม่ได้ ใช่ไม่ได้โดนเด็กช่างนะไม่ได้โดนโรงเรียนนะโดนเด็กบ้าน
เด็กบ้านก็มี
เด็กบ้านแหละ
ใช่ แต่เด็กบ้านเด็กตลาดส่วนมากมันจะไปเข้าโปรปะ หรือ
ได้ก็มีแต่ส่วนมากดุสิต
ใช่ไหม อ๋ออ๋อ
ใช่จะเป็นดุสิตมากกว่าเพราะเด็กแถวนั้นอยู่หลังคลอง
อืมอืมอืมอ๋อส่วนมากตอนยุคเพื่อนใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
เด็กบ้านจะเรียนดุสิตแล้วก็เราไม่รู้ว่าเรียนไหนไง
อืมอืม
ไม้หมกมา
อืม
อืมโดน
เออ
แต่ก็รอดมาได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ก็เฟียวแล้ว
ใช่
ครั้งหนึ่งในชีวิตในยุคตอนเราเรียนเนาะ
โอ้โห
จบมาก็โคตรบุญแล้ว
โอ้โห
สุดๆเลย
สุดๆเลย
อืม
รอดได้ถือว่าแม่ง
ใช่ใช่
ถ้าเกิดใครที่ถ้าใครได้เรียนอยู่ในรุ่นนะจะรู้เลยว่าโอ้โหชีวิตแม่ง คือแบบว่าสุดทะลุเลยอ่ะ
อืม
ทุกคนนี่คือสุดหมดนะ
แต่ผมอยากรู้เรื่องวีรกรรมของคุณมากกว่าเรื่องผู้หญิงอะ <laughs> ผมชอบมากเลยอะวีรกรรมคุณอ่ะมันคืออดีตคุณไม่ต้องไปสนใจ
ตอนเรียนผมไม่มี
แต่คุณนี่มั่วซั่วบ้านผมมากเลยนะ
แต่ว่าเรียกตัววันเพื่อน
โอ้โหพามาแต่ละคนนี่โอ้โห
โอ้โห
สุด นี่ถ้าสมมุติไอ้ตัวใหม่คนหนึ่งที่โอ้ยมันเลยล่ะ
เละเลย
โอ้เละเลย
โอ้โหตายเลย
คุณอ่ะเละแน่นอนโดนเผา
เละเลย ก็นะ
อืม
อย่างว่าแหละครับ
อืม
สอสอบ้างพนินมินบ้าง
คุณใช่ไหม
คุณนะครับ
แล้วตอนคุณได้ต่อปสอบไหมภาคค่ำ
ปสไม่ต่อครับต่อปสไปเรียน ไปเรียนวันอาทิตย์ ไปเรียนเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ครับอยู่บางเขน
อ๋อ
เลยไปเรียนเพื่อจบ
อ๋อโนรัสเขาเรียกโนรัส
ไปเรียนโนอาเขาเรียกโนรัสใช่แต่ผมเรียนภาควันอาทิตย์
เออเฮ้ยแต่โนรัสช่วงหนึ่งตอนที่ผมรู้คือตอนที่เทคโนโลยีปิดอะโนรัสก็เฮ้ยก็โอเคนะก็ดังอยู่นะภาคค่ำอะ
อ๋อ ใช่ อ่าใช่
มีเขาเปิดภาคค่ำอยู่แล้วก็ ดังช่วงหนึ่งแล้วก็เหมือนเขาก็ เงียบเงียบไปเออแต่ดังช่วงหนึ่ง
ดังดังมีอยู่มีอยู่ครับ
อืม โนรัสภาคค่ำอ่ะใช่
โนรัส อืม
แต่เขาเปิดแผนกช่างปะ
มีช่าง
ผมอันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
มีมีมีช่างยนต์มีช่างไฟ มีแล้วก็มีบัญชี
อ๋อคือแผนกช่างมีแค่สองแผนกเหรอ
ใช่ครับมีไม่เยอะตอนนั้น
อืมแต่คุณก็จบนี่
จบ
มาภาควันอาทิตย์
ผมใช่ ผมเรียนไป เรียนภาควันอาทิตย์เรียนปส2 ปี
อ๋อ
อืม
อืม ไอ้นั่นคือหลังจากที่คุณตอนแรกคุณจบ โปค่ำแล้วคุณก็ไปต่อราชภัฏปะ มีช่วงหนึ่งอ่ะ
อ๋อใช่
ราชภัฏก่อนใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
เออ
มันจะมีใช่ช่วงก่อนที่จะไปเรียนจบปสผมไปเรียนต่อมหาลัย
ราชภัฏ
แล้วเรียนราชภัฏโอ้โหเรียนหลายปีด้วย
ใช่ไหม
เรียนเกือบ3 ปีอ่ะ2ปีกว่า
จัดอุด จัดอุด
เรียนใช่อุตสาหการใช่
อ่า
แต่เรียนไปแล้วมัน
แล้ว
อยู่ไม่ไหว
คืออ๋อ
ใช่ เรียนโหดจริง
ไม่หรอกมันน่าจะ4 ปีด้วยแหละเพราะว่าเพื่อนไม่ได้จบปวส
ใช่ อืมใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราจบปวสมันอาจจะแบบเรียนสัก2 ปี3 ปีแต่นี่เราเหมือนคล้ายๆเหมือนเราจบปวชเหมือนมหกอ่ะ
ใช่ อ๋อ
มันก็เหมือนไป4 ปีเลยอะมันก็เหนื่อยไง
ใช่ครับ
อืม
ใช่ ติดเพื่อนด้วย
เนาะ
ประเด็นเลยเนี่ยจริง
เอาดีๆ เอาดีๆเอาดี
หลายอย่าง เรื่อย แต่ส่วนหนึ่งอะคือแบบว่าไม่ค่อยเรียนเนี่ย
ๆอ๋อ
ใช่
ไปเฟี้ยวอย่างเดียวแหละ
ไปเฟี้ยวอย่างเดียวเนี่ย
อืม
สมัยก่อนคือ
เพราะว่าคุณแต่งตัวเฟี้ยวเลยสมัยก่อนเนี่ยคุณนำเทเลยอ่ะ
ใช่ นำเทรนอีกแล้ว
อืม ผมจำได้สมัยก่อนคุณแต่งตัวเฟี้ยวมาก
เฟี้ยวใช่ไหม
อืม
ขอบคุณมากครับ
แต่น่าจะสู้ผมไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ครับพี่หญิงเยอะไง
เอาเราเล่น เราเล่นเราเล่นเราเล่นอืมงานเข้าบ้านผม <laughs> แล้วผมอยากรู้ว่าตอนที่คุณเนี่ยผมอยากรู้ story ของคุณตอนเรียนภาคค่ำมากเลยเพราะว่า มันเป็นโรงเรียนที่แบบ ฟรีสไตล์ไงของยุค2000นะเพราะว่าจะมีไม่กี่โรงเรียนหรอก
อ๋อ
ที่แบบฟรีสไตล์ก็จะมีพวกแบบช่างอุดอุดค่ำเทคโนค่ำมินโปค่ำนะที่แบบเฟี้ยวๆเลย
ใช่ อืมครับ
แบบ เรื่องการแต่งตัวที่ในโซนบ้านเรานะ
ใช่ครับ
ไม่เอาโซนอื่นเพราะโซนอื่นเราไม่รู้นะ
อ๋อได้
อย่างโซนพวกแบบฝั่งธนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาแต่งตัวเฟี้ยวหรือเปล่า
อืมใช่
แต่โซนบ้านเราคือแบบ ช่างอุดข้ามอ่ะเทคโนข้ามก็หมู่ผ้าข้ามเฟี้ยวเฟี้ยวหมดอะนะอืม
ฟังคำแต่ไว้ผมยาวหมด
อืม
ใช่
แล้วแบบแต่งตัวชุดนอกแบบโอ้โหเฟี้ยว
ใช่ แต่ว่าเราดูรู้นะ
เออ
คนนี้เรียนนี่นะคนนี้เรียนนี่นะ
เออนะ
การแต่งตัวแต่ละโรงเรียนอ่ะจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาใช่
อืมแล้วอย่างของโรงเรียนของคุณนะ
ผมเหรอ
โปข้ามมาแบบที่แบบ ทรงผมนะ
ถ้าเกิดว่าโรงเรียนโรงเรียนผมนะมินโปกับดุสิตอ่ะแยกกันแทบจะไม่ออกเพราะว่าผมลุงลังเหมือนกันเลย
นะ อืมผมยาว
แล้วใส่เสื้อคือเสื้อนะเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต คอปกแบบลายนี่ต้องเป็นลายสก๊อตลายทางมั่งสมัยก่อน
อืมอืม
ใช่ไหม แบบว่าเป็นลายแบบว่าเขียวเหลืองอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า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 สมัยก่อนฮิตนะ
ใช่ดู ฮิตแล้วกางเกงยีนอ่ะจะต้องเป็น
อืม
เป็นฮาร่า
อืมอืมอืมโอ้ยยุคนั้น
เป็นแม็ก
ยุค2000นะฮะ ฮาร่ามันเป็นกางเกงที่แบบกางเกงสวย
ฮาร่า ใช่
เอวสูง
ใช่ครับผม
อืมที่ผมก็เคยใส่อยู่
ใช่
อืม
ลีจะใส่น้อย
ขามันเดฟ
อืมใช่
ช่วงหลังๆอ่ะ
ใช่ใส่แม็กใส่พวกนี้
อืม
แล้วไม่ใส่ใหม่ๆนะจะต้องใส่แบบเก่าๆอ่ะแบบว่าเซอร์ๆหน่อยเออแบบว่ามีแบบเขาเรียกว่าริ้วริ้วริ้ว
เซอร์เซอร์ไงเซอร์เซอร์ ริ้วริ้ว เฮ้ยเขาปัจจุบันเขาเรียกเฟดเฟด
อ๋อเรียก fade ใช่ไหมแบบจะต้องเหมือนกางเกงไม่ได้ซักมา10
เออเพราะว่า
ปี
เว้ยมีช่วงหนึ่งผมเคยเว้ยตอนเรียนมต้นแล้วแบบสมัยนั้นมันเป็นรีวายริมแดงแต่มันไม่ได้ของแท้หรอก
อ๋อ อ่า
เพราะว่ายุคเรามัน ไม่มีตังค์ขนาดนั้นหรอกตัว 600 700พวกป้ายขาวนะ
อืม อ๋อแสดงว่าเป็นรีวายมินบุรีหรือเปล่าครับ
เออใช่อ้าวยอมรับเพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อเป็นพันเราขอตังค์พ่อแม่อยู่แต่คือแบบโอ้สมัยนั้นคือเอาไปตากผมเอาไปตากหน้าบ้านอ่ะ
ใช่ อ่า อ่า
แม่เดินผ่านอ่ะแม่โหแบบกินเหม็นมาก
เหรอ
<laughs> ไม่เคยซัก
ไม่เคยซักใช่ไหม ผมก็ไม่ซักนะ
ขี้กงขี้กงขี้เกลือขึ้น
อืม
เออนั่นแหละ
ผมไม่ซักแต่แม่ไปซัก
อืม
โดนไหม
ฮะ
โดนเหมือนกันไหม
ไม่โดนโดนบ่น
อ๋อไม่อ๋อโดนหมด
โดนบ่นโดนบ่น
โอเค
แต่ว่าแต่ช่วงนั้นมันฮิตจริง
อ่า